สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ กลับเข้ามาสู่โหมดของ Random นะคะ อันนี้จะเป็นดูดวงความรักนะคะ หรือว่า เป็นการสุ่มนะคะ อาจจะไม่ได้ให้คุณเลือกไพ่เองนะคะ ถ้ามันตรงก็คือเราฟังต่อไปได้นะคะ ฟังดูก่อนเนาะ เอาเป็นว่า เราจะให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ Random คลิปนี้ก็คือว่าค่ำคืนนี้เขาคิดถึงเราไหมนะคะ ช่วงเวลาที่คุณเข้ามาดูเนี่ย ตอนนี้เขาคิดถึงเราหรือเปล่านะคะ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ หรือใครก็ตามที่คุณนึกถึงอยู่ในหัวตอนนี้นะคะ เขาคนนั้นน่าจะมีคนเดียวนะคะ <laughs> เพราะว่าอันนี้จะเป็น Random นะคะ ก็คือคลิปสุ่มนั่นเองนะ ก่อนที่จะเริ่มกันนะคะ หมอโบอยากจะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ คือ หมอโบได้ทำช่องที่เกี่ยวกับการอ่านไพ่ ความรักล้วนๆนะคะ เนาะ เนี่ย Tarot 64 Love Healing นะคะ เพื่อนๆคนใดที่แบบว่าชอบเกี่ยวกับในเรื่องของสาย love นะคะ ฟังคอนเทนต์ที่แบบ intense อะไรอย่างเงี้ยก็ไปติดตามกันได้นะคะ เนาะเพิ่งอัพไปได้ 3 คลิปเองนะคะ ก็ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กัน เพราะว่าหมอโบจะลงคลิปที่ไม่ซ้ำกันอยู่แล้วนะคะ กับช่องนี้นะคะ สรุปก็คือมี 2 ช่อง การลงคลิปนะคะ ก็ลงแทบทุกวัน แต่จะไม่ซ้ำกันหัวข้อ แล้วก็ คือไม่ลงวิดีโอซ้ำนั่นเองอะ กลัวคุณเข้าใจผิดนะคะ เอาล่ะนะคะ ใครที่ มีเมตตากรุณา <laughs> ผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวหมอโบจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงใต้คอมเมนต์หรือว่าตรงใต้วิดีโอเนาะ โอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะว่า คนที่คุณถามถึงเนี่ยนะคะ ณ ตอนนี้ค่ำคืนนี้เขาคิดถึงเราหรือเปล่า เขารู้สึกอะไรยังไงกับเรานะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังเนาะ เราจะให้ไพ่เล่าเรื่อง แต่ก่อนอื่นก่อนใดเราจะดูว่า เอ๊ะ พลังงาน energy ความรักระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไงบ้างเนาะ ขอนางฟ้าโรแมนต์ไกด์หน่อยนะคะ จะตรงกับคุณหรือเปล่านะคะ ไพ่จะเปิดออกมาแบบไหนนะคะ ขอ สถานะของพวกคุณนะคะ ตอนนี้ ขอ3ใบค่ะ นางฟ้า Keep an open mind นะคะ Your soulmate may differ for you. Unsure type and expectation นะคะ น่าจะเป็นคนที่เพิ่งเจอไหมอะ เพิ่งเป็น soulmate คุณนั่นเองอะนะคะ ต้องเปิดใจให้เขาบ้างนะ Why this could be the one ว้ายแรงจังเลย คนคนนี้อาจจะใช่ soulmate คุณก็ได้นะ คนที่คุณนึกถึงอยู่ในหัวตอนนี้ล่ะค่ะ You already meet คุณได้เจอเขาแล้วนะคะ หรือคนที่คุณถามถึงในความสัมพันธ์นี่แหละนะคะ คุณได้เจอเขาคนนี้แล้วนะคะ romantic partner นะคะ คนคนนี้โรแมนติกอ่ะ อุ้ย Finance and Career แต่ ความสัมพันธ์ของพวกคุณน่าจะมีเกี่ยวกับในเรื่องของ อาชีพการงาน เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ กับเรื่องของความรักนะตอนนี้ นะคะ มันเลยแบบบางคนก็แบบว่าอาจจะ หน้าที่การงานการเงินนะคะ ปัญหาของการเงินทำให้ เนี่ยมันจะเป็นประเด็นน่ะ นะคะ อาจจะมีอิทธิพลมามีปัจจัยกับความสัมพันธ์ของพวกคุณก็ได้นะคะ เอาละค่ะ คนนี้ที่คุณถามถึงก็มีโอกาสอย่างมากที่จะเป็น soulmate this could be the one นะคะ เอาสุดท้ายแล้วกันมันมีอะไรบอกว่าเอาอีกใบหนึ่งสิ <gasps> ฮันนีมูน โอ้ยโรแมนติกจังเลยอ่ะ คืนนี้โรแมนติกนะคะ ไม่ได้บอกว่าจะไปฮันนีมูน แต่มันเป็น energy ของความคิดถึงกันในลักษณะ ฉันอยากจะไปตรงนั้นตรงนี้กับเธอ เนี่ยมีการคิดแล้วไม่เขาคิดคุณก็คิดแหละ นะคะ ว่าจะได้เจอกัน อยากจะพากันและกันแบบว่าไปอาบแสงจันทร์หรือว่ามีค่ำคืนที่เราอยู่ด้วยกัน2ต่อ2นะคะ ในคืนที่โรแมนติกหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าบางคนถึงขั้นก็คือคิดว่าจะพากันไปไหนฮันนีมูนอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ก็อย่างที่บอกเนาะมันโควิดนะคะ เอาล่ะ บอกว่าคนที่คุณนึกถึงคนนี้คุณกับเขาน่าจะมีโหมดของความโรแมนติกกันอยู่นะคะ มีความรู้สึกที่ดีซึ่งกันและกันน่ะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณนะ มาดูสิคะ ขอดูพลังงานของเขานะ ขอดูพลังงานของเขาค่ะ พลังงานของเขาคือ ว้าว Ace of Swords นะคะ Hermit คนนี้เป็นคนที่ฉลาดมาก นะคุณ เป็นคนที่ฉลาดในเรื่องของการคิดการพูดนะคะ แล้วเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ เอาอกเอาใจเป็น นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ รู้ว่าเราต้องการอะไร รู้ว่าเราขาดอะไรอ่ะ ต้องการเรียนรู้อ่ะ ใส่ใจอ่ะ ดูแล้วเหมือนอบอุ่นเนาะอย่างเงี้ย แต่หน้าเขา เหมือนบางทีเขาอาจจะมีความเป็นหน้าเด็ก หรือว่าบุคลิกเด็กก็ได้นะ energy ของเขาเป็นคนร่าเริง friendly นะคะ แล้วที่สำคัญเป็นคนที่รักสวยรักงามอ่ะ ถ้าเป็นผู้ชายก็ดูแลตัวเองดีอ่ะนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็อุ๊ยรักสวยรักงาม แต่บางทีจะเป็นคนที่เงียบๆชอบเก็บตัวหนุ่งหนิงนุ่งหนิงนะคะ แต่เขาเป็นคนที่พูดเก่งนะ โดย inner แล้วเป็นคนที่พูดจา พูดเก่งฉลาดนะคะ อาจจะเป็นราศีกุม นะคะ บางคนอาจจะเป็นราศีกุมพฤษภเมถุนตุลอย่างนี้ก็ได้นะคะ เหมือนความสัมพันธ์พวกคุณนะ เพิ่งเจอกันได้ไม่นานบางคน แต่บางคนเจอนานแล้วเป็น soulmate เป็นคู่กันหรือเป็นคนทางไกลอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เหมือน มันมีการเพิ่งเริ่มต้นคุยกันหรือเพิ่งเริ่มแบบ กลับมาคุยกันใหม่หรือบางคนเพิ่งเจอกันเพิ่งคุยกันผ่านแบบว่า dating ออนไลน์หรือว่ากำลังคุยกันว่าจะมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยมีการแบบ ให้ข้อมูลกันซึ่งกันและกันแบบเราจะไปเจอกันที่ไหนมีการวางแผนจะเจอกันแล้วหรือว่ามีการวางแผนที่จะแบบว่าศึกษาดูใจกันเอ๊ะเรามาเจอกันเราจะเป็นเพื่อนกันหรือเป็นอะไรดีอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> ซึ่งมันเหมือนแบบมันท้าทายเขาพอสมควรอะนะคะคือเขาคิดถึงคุณแหละแอบส่องแอบส่องแอบแบบว่าดูรูปคุณด้วยนะคะ มาดูซิ หมอโบขอดูคุณหน่อย คุณเป็น6ถ้วย คุณเป็นคนน่ารักนะ เป็นคนน่ารักแต่จริงจังฉันทำอะไรฉันจริงจังนะคะเนี่ย ทำอะไรจริงจังเป็นคนที่ซีเรียสพอสมควรกับการใช้ชีวิต <laughs> ใช่เหรอ บางทีก็เป็นแบบว่า เรียกว่าอะไรอะจริงจัง เหมือนแบบเด็ดเดี่ยวไม่ใช่เด็ดเดี่ยวเด็ดขาดนะคะแต่ว่าเป็นคนที่รักที่จะพัฒนาตัวเองให้แบบเจริญเติบโตอะชอบความก้าวหน้านะคะแต่ก็เป็นคนที่ อาจจะเจ็บกับความสัมพันธ์จุกกับความสัมพันธ์มาเยอะอะคุณก็เลยแบบว่า ไม่ค่อยที่จะแบบ เชื่อใจคนง่ายๆอะนะคะคุณน่าจะแอบคุยกับคนนี้หรือว่าพวกคุณคุยกันยังไม่ได้เปิดเผยหรือเปล่าบางคนเป็นความสัมพันธ์หรือว่าแค่เพิ่งคุยหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่า ยังไม่ได้เจอกันหรือยังไม่ได้พัฒนาหรือมัน กับคุณเนี่ยคุณน่าจะมีความลับอะไรบางอย่างที่ยังไม่บอกเขาหรือไม่นะคะก็เป็นแบบคุณรู้อยู่แก่ใจว่า คุณให้เขาได้แค่ไหนคุณเป็นแบบ เป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเหมือนคุณโฟกัสไปที่ตัวเองซะมากกว่านะคะเหมือนคุณรู้แล้วล่ะว่า คนนี้ถึงเขาจะดีจริงคุณอยากจะเปิดโอกาสอยากจะเจอเขาอยู่แต่อีกใจนึงคุณก็ยังแบบ <laughs> คุณก็ยังลังเลอ่ะหมอว่าไม่รู้ว่า คือหนึ่งคุณอาจจะกลัวเขาเจ็บนะคะคุณอาจจะกลัวเขาเจ็บก็ได้แต่อย่างที่บอกนะคะว่านางฟ้าบอกคุณว่าให้คุณลองเปิดใจนะกับคนคนนี้อาจจะใช่ก็ได้นะคะ อาจจะใช่ก็ได้นะคะ ดังนั้นอย่าเพิ่งตัดสินอะไรดีกว่าเนาะลองเจอลองเปิดใจลองคุยดูนะคะ นะตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณนะเขามองคุณเป็นคนยังไงก่อนดีกว่าเขามองคุณเป็นคนยังไง เขามองคุณเป็นคนที่เครียดซีเรียสจริงจังนอนดึกเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองอุ้ย <laughs> เป็นคนที่ทำงานหนักโฟกัสชีวิตนะคะเป็นคนที่น่าเกรงขามคนนึงเลยแหละนะคะ แต่คุณเป็นคนที่ใจดีนะคะคุยด้วยเรารู้สึกดีอ่ะนี่คือสิ่งที่เขานั่นแต่มีบางอย่างอ่ะตัวเขาเองรู้สึกว่าเขากดดันเขากลัวเขาไม่ถูกใจคุณหรือทำอะไรไม่ถูกใจคุณอ่ะนะคะเพราะว่าคุณอ่ะเป็นคนที่แบบ เขาเรียกอะไรอะ เหมือนบางครั้ง busy ไม่ค่อยมีเวลา หรือเป็นคนที่โฟกัส ทุ่มเทกับหน้าที่การงานมากเกินไปอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็สงสารคุณนะหมอบอกว่าเขาก็สงสารคุณนะ เขาพยายามที่จะเข้าใจคุณนะ เขารู้สึกยังไงกับสิ่งที่เราเป็นอะ เขารู้สึกยังไงกับสิ่งที่เราเป็น คนนี้รู้สึกดีกับคุณตั้งแต่เห็นหน้าคุณครั้งแรก ไม่รู้แหละ เห็นผ่านรูปหรือว่าวิดีโอคอลหรือว่ามาเจอตัวแล้วก็ตาม เขารู้สึกอยากที่จะไปต่อ อยากจะปรับตัวเข้าหาคุณนะคะ เหมือนรักแรกพบเลยอะ รู้สึกดีกับคุณอะ เหมือนคุณกับเขาอะศีลเสมอกันนะหมอโบว่า แล้วเขามีจิตใจที่แบบว่า อยากที่จะแบบมี passion มีความอดทน อยากที่จะลองดูอะว่าคนคนนี้จะเป็นยังไง เพราะว่าฉันรู้สึกถูกชะตาถูกโฉลกกับคนคนนี้อะ นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกแล้วก็มองคุณนะคะ กับสิ่งที่คุณเป็นน่ะนะคะ เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ กับความสัมพันธ์เขาอยากพัฒนาถึงระดับไหน นะคะ ตอนนี้ เขาจริงใจหรือเปล่าใน Of Swords นะคะ อุ้ยเขาแบบ อุ้ยเขาถึงขั้นแบบชอบคุณรักคุณเลยล่ะค่ะ คนคนนี้ จริงจังอะ ใจร้อนด้วยนะคะ เขาใจร้อนมาก อยากจะมาเจอคุณ เขาใจร้อน เขาคิดถึงคุณ เขาใจร้อนแบบ <laughs> อยากจะครอบครองคุณ อุ๊ยตาย หนึ่งเหรียญดูสิ เขาอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณนะคะ เขาอยากแบบมีคอมมิตเมนต์กับคุณนะตรงๆ อยากมาเจอคุณมาก ถ้าพวกคุณยังไม่ได้เจอกันนะคะ เขาถูก คือเคมีคุณกับเขาอ่ะ มันแมทกันมากๆอะค่ะ เนี่ยดูสิ คือเขาหลงไหลคุณมากๆเลยนะ คนคนนี้ คุณต้องเปิดใจนะคะ คุณต้องเปิดใจ เพราะว่าบางทีอ่ะเราเจอกันแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่คลิกเคมีตรงนั้นมันก็อาจจะเป็นเพื่อนได้นะคะ เพราะว่าความรู้สึกที่ดีอ่ะคุยกัน ถูกคอ ความรู้สึกที่แบบว่าเฮ้ยเราเจอกันเราเหมือนเรารู้สึกคุยกับคนคนนี้มานานซะเหลือเกิน ทั้งๆที่เราเพิ่งคุยกัน ทั้งๆที่ไม่ค่อยได้คุยด้วยซ้ำ แต่คุณรู้สึกคุ้นเคยอ่ะกับคนคนนี้ เหมือนเป็นเพื่อน เหมือนเป็นคนที่แบบคุยแล้วถูกคออย่างเงี้ยนะคะ เหมือนคุณเองเนี่ยก็แบบว่าอยู่ใน comfort zone คุณเป็นคนที่เปิดใจให้คนยากเนาะ เป็นคนที่เปิดใจยาก แต่ friendly นะ friendly แต่เปิดใจยากอะ เข้าใจไหมอะ เพราะว่าคุณน่ะเป็นคนที่แบบ ถ้าได้รักใครคุณจริงจังอะ คุณทุ่มเท แล้วคุณก็ผิดหวังมาเยอะแล้วนะคะ ดังนั้นคุณก็เลย dependent กับใครสักคนที่จะเข้ามา คุณเหมือน เอ้ย จะต้องตัดสินอย่างเงี้ย อันนี้มันก็ไม่แฟร์นะหมอโบว่า ก็ลองเปิดโอกาสอย่างที่นางฟ้าบอกนะคะ ลองเปิดโอกาสคนนี้อาจจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะ แต่หมอโบอยากจะรู้ว่าอันนี้มันคืออะไรนะคะ หน้าที่การงานการเงินคืออะไร โอเค มันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณยังไม่ได้บอกเขานะคะ เกี่ยวกับการงานนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับสถานภาพของคุณน่ะ นะคะ สิ่งนี้นะคะ มันอาจจะมีอิทธิพลในเรื่องของการคุยกับ เขาหรือว่าคบกัน คุณควรที่จะเปิดใจนะคะ คุณควรที่จะเปิดใจคุยกันนะ ในเรื่องที่คุณยังไม่ได้บอกเขา นะคะ เพราะว่าคุยตอนนี้เปิดใจตอนนี้มันก็ยังดีเขาอาจจะรับได้อะนะคะ กับสิ่งที่คุณเก็บไว้ในใจอะนะคะ ถ้าบอกเขาแล้วเขาจะเป็นยังไง ถ้าบอกเขาแล้วเขาจะเป็นยังไง เขาอยากให้คุณบอก มีอะไรบอกมาเลยฉันรับฟังนะคะ เพราะเขายินดีที่จะรับฟังคุณนะคะ เนี่ย ยินดีที่จะรับฟังแล้วเขาก็ใช้เหตุใช้ผลนะคะ เพราะเขาอยากจะเริ่มต้นอยากคบคุณจริงๆ เนี่ยนะคะ เหมือนอยากมีคุณในชีวิต แล้วเหมือนพยายามด้วยนะคะ เขาจะใช้เหตุใช้ผลของเขา ถึงแม้เขาจะเป็นคนที่เจ้าอารมณ์นะคะ ถึงแม้เขาจะเป็นคนที่เจ้าอารมณ์ หงุดหงิดเกรี้ยวกราดหรืออะไรอย่างเงี้ยกับคนอื่นแต่กับคุณไม่ใช่นะคะ เพราะเขาเกรงใจคุณมาก อะ อย่างนี้ถามหน่อยว่าเขาจริงใจกับเราขนาดไหนคะ เขาจริงใจกับคุณขนาดไหน ดูเหมือนจะแบบโอ้โห มาหลอกลวงฉันหรือเปล่า เขาจริงใจอะไรกับฉันหรือเปล่าเนี่ย Seven of Cups ขึ้นมา King of Cups โอ้ ไม่ใช่เขาไม่มีตัวเลือกนะ เขามีตัวเลือก แต่เขามองคุณเป็นคนแรกอะนะคะ ที่แบบว่า เขาเรียกอะไรนะ ที่โดดเด่นอะนะคะ คือเขาโฟกัสที่คุณ ถึงเขาจะรู้ว่าคุณอะเป็นคนที่เลอค่า คุณอาจจะมีใครสักคนหรือหลายคนก็ได้นะ แบบให้คุณเลือกอย่างเงี้ย แต่เขาก็หวังว่าเขาจะเป็นช้อยคุณนะคะ ถามว่าเขาจริงใจไหม ถามว่าเขาจริงใจไหม เขาจริงใจนะคะ ถามว่าเขาจริงใจ แต่ตัวเขาเองอย่างที่บอกอะ บางคนนะคะ อาจจะ ยังมีความลับซึ่งกันและกัน ในเรื่องของยังไม่ได้รู้แบ็กกราวด์ซึ่งกันและกันดีพอ สิ่งนี้ก็คือต้องใช้เวลาคุยกันนะคะ ขอดูหน่อยว่าการเปิดใจนะคะ Keep an open mind ของพวกคุณ Ace of Cups ถ้าพวกคุณเปิดใจคุยกันก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ได้เริ่มต้นในทิศทางที่ดี เพราะเขาก็มีใจเต็มร้อยที่จะคบเรา หรือว่าจะรักเราอะนะคะ The Sun ดูสิ ถ้าคุณเปิดใจกับคนคนนี้มีโอกาสเป็นไปได้มากที่จะประสบความสำเร็จนะคะ มีโอกาสเป็นไปได้มากที่จะประสบความสำเร็จ This could be the one 8ถ้วย 4คทา คุณอาจจะเป็นใครสักคนที่เขาตามหา เนี่ย เป็นใครสักคนที่เขาตามหา นะคะ ตามหาความมั่นคง ตามหาใครสักคนที่สามารถที่จะอยู่เคียงข้างเป็นเหมือน king หรือ queen ได้อะนะคะ เพราะเขา เห็น king อยู่เมื่อกี้เนี่ย เขากับคุณเหมือนคู่กันเลยนะ king กับ queen น่ะ นะคะ This could be the one นะคะ คือ หมอบอกว่าเขาอะรู้สึกว่าเขาอยากให้คุณเป็นคนคนนี้ นะคะ ที่เขาตามหา ฮันนีมูน 5ถ้วย แต่สิ่งที่เขาหวังนะคะ เขาหวังว่าเขาจะเจอคุณ เขาจะแบบว่าดูแลคุณ คุณจะเป็นแบบนั้น คุณจะเป็นแบบนี้ แบบในทางที่โรแมนติก แต่ในที่สุดหมอโบมองว่า มันเป็นเหมือนแบบ อาจจะเป็นคุณที่ไม่ไปตามนั้น หรืออาจจะเป็นคุณที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ไม่พร้อมที่จะเจอเขา หรือว่าไม่พร้อมที่จะแบบว่ามีคอมมิตเมนต์กับเขาก็ได้นะคะ เขาจะเสียใจมากถ้าคุณปฏิเสธเขานะคะ เขาจะเสียใจมากเลยแหละ มาดูคืนนี้เขาคิดยังไงบ้าง คืนนี้เขาคิดยังไงคะ คืนนี้เขาคิดอะไรกับคุณ <laughs> คืนนี้เขาว้ายเอา <laughs> ลองจิต คนนี้นะคะ คืนนี้เขาคิดแบบนะ เขาคิดคลั่งไคล้คุณมากนะคะ ณ คืนนี้แหละ เนี่ย The Moon เนี่ย ฝันถึงคุณเอาไปฝันเลยแหละนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพคุณหรือว่า สวยๆหล่อๆ หรือคุยกันหรืออะไรเนี่ย เขาคลั่งไคล้ถึงเอาเก็บไปฝันเลยแหละนะคะ The Magician โอ้โห มีความพยายามอย่างมากนะคะ มีความพยายามอย่างมาก เนี่ยนอนคิดนอนฝันอยู่นะคะ เอ๊ะ นอนคิดอยู่ เอ๊ะ ฉันจะทำยังไงดี อะไรอย่างเงี้ย มีการตัดสินใจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ตัดสินใจอะไรอะ เผือกหน่อยสิ สามกระทา อุ้ย เขาหวังกับคุณมากเลยนะ ในทิศทางที่ดีอะ แต่เป็นเหมือนแบบความยากๆมันจะตามมาทีหลัง น่าจะเป็นฝั่งคุณมากกว่าที่ยากนะคะ มาดู คือเขาคิด positive มากว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ย เขาคิดดีนะคะ กับการเจอกันของเราอย่างเงี้ย บางทีก็เหงานะคะ บางทีก็เหงา บางทีก็เหงา บางทีก็คิดถึงคุณแบบ นะ โหยหาคุณอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รอคอยที่จะมาเจอคุณ รอคอยวันนั้นๆที่จะมาถึงอย่างเงี้ยนะคะ ถ้ายังไม่ได้เจอกัน หรือถ้าอยู่ห่างกัน ค่ำคืนนี้ฉันคิดถึงเธอโดยเฉพาะ 18 พุธนะคะ หลงไหลคลั่งไคล้เรามาก มาดูแนวโน้มดีกว่า คุณกับเขา โอเค ค่ำคืนนี้เขาอยากจะบอกอะไรคุณก่อน ค่ำคืนนี้เขาอยากจะบอกอะไรคุณ เขาอยากจะบอกอะไรคุณคะคุณเธอ Temperance เขาอยากจะบอกคุณว่าฉันเครียดมากฉันนั่งดื่มน้ำจิบอยู่นะคะฉันเครียดมากเลยอ่ะแบบว่าอาจจะเป็นเพราะเขาแบบว่ามีปัญหาในเรื่องหน้าที่การงานหรือว่าสุขภาพก็ได้นะคะตอนนี้เขาเครียดแล้วคุณเป็นแบบเหมือนแรงบันดาลใจเขารู้สึกดีมากๆนะคะบางทีเขาสับสนมากๆอ่ะนะคะกับตัวเองอ่ะว่าเขาจะเอายังไงคือเขาคลั่งคุณมากคนนี้น่าจะเป็นทางไกลหรือว่าเป็นคนที่ต้องทำงานเดินทางนะคะไปไปมาๆหรือเดินทางแบบ ต่างชาติหรือว่าคนที่อยู่ในเครื่องแบบก็ได้นะคะเขาจะใช้ความอดทนอะระยะทาง หน้าที่การงานตำแหน่งมันมีอิทธิพลอย่างเงี้ยไม่สามารถทำอะไรได้นะคะระยะทางหน้าที่ภาระเขาไม่สามารถทำอะไรได้เหมือนใจจะขาดคิดถึงคุณมากอยากมาหาอะไรเงี้ย you the one เลยแหละดูสินะคะ คือคุณเป็นที่หนึ่งสำหรับเขาอะ ดู Star The Star นะคะ และ Love Perfect อะ ดูสิเขาคาดหวังกับคุณไว้มากซะเหลือเกิน <laughs> แล้วคุณล่ะคะ เขาคาดหวังกับคุณมากเขาฝันถึงคุณนะคะเขาทำอะไรไม่ได้นอกจากนอนคิดนอนฝัน นอนส่องนอนแบบเครียด มาดูคุณล่ะ คุณเป็นเหมือนเขาไหมอ่ะ คุณเป็น The World คุณเนี่ยน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะ หมอบอกว่า แต่การเปลี่ยนแปลงนี้จะเป็นไปในทิศทางที่ดีอยู่ นะคะกับเขาเนี่ยน่าจะเป็นการเพิ่งเริ่มต้นแต่คุณยังตัดอดีตยังไม่หมดเนี่ยคุณยังตัดอดีตยังไม่ขาดแต่คนคนนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นดิสนีของคุณนะคะ เป็นดิสนีของคุณถ้าเจอกันแล้วอ่ะการพัฒนามันจะเป็นไปแบบไม่คาดฝัน นะคะมันเกินคาดไม่คาดฝันว่าเฮ้ยมันใช่เหรออะไรอย่างนี้เหรออย่างเงี้ยJustice เหมือนคุณมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจระหว่างความสัมพันธ์เพราะคุณอ่ะอาจจะยังแบบเพิ่งจบกับใครหรือกำลังจบกับใครอยู่อ่ะนะคะเหมือนคุณจะละทิ้งอดีตอยู่มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกแบบว่า ฉันต้อง อย่าไปสร้างความหวังให้เขาหรือว่าอย่าไปรับปากกับเขาเพราะฉันรู้ว่าฉันทำอะไรอยู่อย่างเงี้ย แต่คุณเป็นคนที่แบบประสบความสำเร็จคุณต้องการโฟกัสไปในเรื่องของงานอาชีพของคุณอย่างมากคุณเลยแบบบางทีไม่ค่อยใส่ใจใครฉันจะโฟกัสไปที่แบบว่างานความสำเร็จความสุขของฉัน นะคะ เงินงานความสำเร็จนะคะแต่ความสุขมันก็ตามมาด้วยแหละนะคะ แต่หมอว่าคุณทำถูกนะ แต่คุณเนี่ยน่าจะเป็นคนที่มีอิทธิพลกับเขาแล้วดูเด่นกว่าเขาในลักษณะเป็นผู้นำอะไรอย่างเงี้ยพูดอะไรออกไปคือฉันออกคำสั่งฉันตัดสินใจฉันไม่ให้ใครมาอยู่เหนือฉันไม่ใช่การเอาชนะนะแต่เป็นแบบเขาเกรงใจคุณมากเขา respect คุณมากนะคะเอา3ใบดูแนวโน้มเลยแล้วกันเปิด โอ้ย6คทาชัยชนะ คนคนนี้น่าจะเป็นใครสักคนที่พิเศษ ที่ความสัมพันธ์สามารถที่จะชนะเลิศ <laughs> ชนะเลิศได้ แต่ตรงๆเลยนะ มันเป็นสามเศร้าใช่ไหม เนี่ย หมอโบภาวนาเลยว่าเฮ้ยไพ่ออกมามากเลย มันจะไม่มีใบนี้ได้ไง แต่อย่าลืมนะคะ เราไพ่เล่าเรื่องจนจบสำรับ แต่คุณเนี่ยยังไม่หลุดกับสามเศร้า นะคะ คุณยังไม่หลุดกับสามเศร้า หรือว่าใจของคุณเพิ่งอกหักมา คุณยังตัดใครสักคนไม่ขาด โดยเฉพาะชาวธาตุลมเนี่ย นะคะ เหมือนคุณพยายามที่จะละทิ้งอดีต แล้วแบบว่าเปิดใจให้กับคนคนนี้ นะคะ มันจะโอเคนะ คุณจะทำได้สำเร็จนะคะ คุณจะทำได้สำเร็จ ต้องได้คุยกันแหละนะคะ เรื่องนี้มันจะอาจจะต้องเกิดขึ้น คุณอาจจะต้องเปิดใจคุยกันนะคะ คุณอาจจะยังไม่ได้บอกเรื่องนี้กับเขาก็ได้นะคะ หมอโบว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าฉันเคลียร์ได้อะไรเงี้ย เขาไม่ต้องรับรู้ เพราะว่าฉันกำลัง move on อย่างเงี้ย ลืมคนเก่าอย่างเงี้ย เพื่อที่จะแบบว่า มีวันที่ดีอย่างเงี้ย นี่คืออาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ โอเค จบแล้วนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังเนาะ เราก็รู้คำตอบไปแล้วว่าเขาคนนี้นะคะ ก็คือคลิปสุ่มเนาะ ถ้ามันเป็น energy นี้อาจจะเป็นของคุณแบบไม่บังเอิญหรอกนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็คือแบบว่า ถ้าไม่ใช่แต่เริ่มต้นที่เล่าไปแรกๆก็อาจจะไม่ใช่ของคุณก็ได้นะคะ คลิปนี้ขอบคุณมากมายนะคะ อย่าลืมกด Subscribe และแชร์ให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ เลิฟๆค่ะ